สวัสดีครับมาพบกับ Jakree Channel เช่นเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้ Jakree ขออนุญาตมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถ ATV กันบ้างนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับทางค่าย L&P ก็ได้มีการเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดมานั่นก็คือ ATV Fox 200 นะครับจากค่าย L&P นะครับ สำหรับตัวรถคันจริงๆ Jakree ยังไม่ได้มานะครับผมเดี๋ยวถ้ารถคันจริงๆมาถึงแล้วเดี๋ยวจะมาจับถ่ายรีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันมีความแตกต่างจากรุ่น Husky200 ยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ Jakree ก็เลยจะนำข้อมูลเบื้องต้นมาให้ลูกค้าทุกท่านได้รับฟังกันก่อนนะครับผม สำหรับเจ้า ATV Fox 200 ตัวใหม่ล่าสุดของทาง L&P ราคาเพียง 67,800 บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายสามารถซื้อสดหรือผ่อนได้ด้วยนะครับดาวน์เริ่มต้นอยู่ 20,000 ผ่อนได้ 24 งวดนะครับค่างวดก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมผ่อนไม่ได้ไม่เป็นไรนะทางเรานะครับขายสดให้นะครับบริการจัดส่งให้ด้วยนะครับผมลูกค้าที่อยู่จังหวัดไหนสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวให้แอดมินเช็ค ตัวแทนจำหน่ายที่อยู่ใกล้บ้านท่านให้นะครับเพื่อจะได้ save ค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าขนส่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของตัวเครื่องยนต์นะครับสำหรับรุ่น Fox 200 นะครับชนิดเครื่องยนต์จะเป็นแบบ 4 จังหวะ 1 สูบนะครับผมกำลังสูงสุดอยู่ที่ 6.5 กิโลวัตต์ที่ 6,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 10.2 นิวตันเมตรที่ 5,000 รอบต่อนาทีนะครับ ฉะนั้นข้อมูลของเครื่องยนต์นะครับเท่ากับตัว Husky200 เลยนะครับ ระบบการระบายความร้อนนะครับด้วยพัดลมไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแบบคาร์บูเรเตอร์ ระบบสตาร์ทจะเป็นแบบไฟฟ้าสตาร์ทมือ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มาดูกันที่ระบบขับเคลื่อนกันบ้างสำหรับรุ่น Fox 200 นะครับขับเคลื่อนด้วยโซ่ 2 ล้อหลัง แล้วก็ระบบเกียร์จะเป็นแบบเกียร์ออโต้ CVT นะครับ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบปีกนกคู่อิสระ ระบบกันสะเทือนด้านหลังเป็นแบบ swing arm นะครับ มาดูกันเรื่องโช้คนะครับ โช้คหน้าและหลังจะเป็นแบบคอยล์สปริงน้ำมัน ขนาดล้ออัลลอย 10 นิ้วทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ยางหน้ามีขนาดอยู่ที่ 23คูณ7ขอบ 10 ยางหลัง 22คูณ10 ขอบ 10 นะครับ ระบบเบรกทั้งล้อหน้าและล้อหลังจะให้มาเป็นแบบดิสเบรกนะครับ มาดูกันต่อที่มิติของตัวรถนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1,100 มิลลิเมตร ความยาว 1,835 มิลลิเมตร ความสูง 1,110 มิลลิเมตร ความสูงจากพื้นถึงตัวโครง 120 มิลลิเมตร ความสูงจากพื้นถึงเบาะอยู่ที่ 823 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักที่สามารถบรรทุกได้อยู่ที่ 150 กิโลกรัม แล้วก็น้ำหนักตัวรวมของตัวรถอยู่ที่ 160 กิโลกรัมนะครับ สำหรับเจ้า Fox 200 นะครับ ติดตั้งหัวบอลมาให้ด้วยนะครับ สามารถลากจูงได้ 300 กิโลกรัมนะครับผม อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงมีขนาดอยู่ที่ 5 ลิตรนะครับ และที่สำคัญรุ่นนี้มีเกจวัดน้ำมันมาให้ด้วยนะครับ ก็ ATV หลายแบรนด์หลายรุ่นนะฮะ มักจะไม่ให้เกจวัดน้ำมันมาให้ ฉะนั้นต้องซื้อน้ำมันใส่แกลลอนไว้นะครับผมกรณีถ้ามันไปดับกลางทางนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่ต้องพกแกลลอนนะฮะ เรามีเกจน้ำมันให้นะฮะสบายใจหายห่วงนะครับ ประเภทน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ได้นะครับ ก็จะเป็นเบนซินล้วนเบนซินแก๊สโซฮอล์9195 นะครับตำแหน่งคันเกียร์นะครับคันเกียร์จะอยู่ฝั่งขวาเหมือนตัวรุ่น Husky200 เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มาดูเรื่องของไฟหน้าให้มันเป็นแบบโปรเจคเตอร์ 2 ดวงนะครับข้างละ 2 ดวงนะครับทั้งหมดเป็น 4 ดวง ไฟท้ายเป็นแบบ LED หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ก็หลังจากที่เราได้อ่านข้อมูลของตัวรถแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า รุ่น Fox200 นะครับมีการพัฒนามาจากรุ่น Husky200 นั่นเองนะครับแต่ที่สำคัญเลยที่ Jakree มองเห็นนะครับผมที่มีการปรับเปลี่ยนมาให้แล้วก็ Jakree ค่อนข้างแบบประทับใจนั่นก็คือของเรื่องท่อไอเสียนะครับเพราะว่าตัว Husky200 กับตัว Hornet 225 นะครับได้ท่อไอเสียที่แบบ เสียงมันจะค่อนข้างดังนะครับเป็นท่อโล่งๆนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าลูกค้าไปใช้งานจริงๆนะครับออกตัวมันค่อนข้างอืดนะครับเพราะว่ากำลังมันหายนะครับเพราะว่าท่อมันโล่งเกินไปนะครับแล้วก็ เวลาถ้าคนใช้รถนะครับบางคนเขาไม่ชอบรถเสียงดังนะครับก็จะติดปัญหาแค่ตรงนี้นะครับเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ทางโรงงาน L&P นะครับก็ได้เล็งเห็นปัญหานี้นะครับก็ได้มีการพัฒนาอัปเกรดอุปกรณ์ ปลายท่อไอเสียมาให้ใหม่นะครับเป็นท่อเงียบนะครับผมแน่นอนว่า แรงบิดในการออกตัวดีขึ้นแน่นอนนะครับไม่อืดแน่นอนนะครับผม แล้วก็เจ้า Fox200 นะครับก็มีการอัปเดตหน้าตามาใหม่นะครับผมหน้าตาก็จะให้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ข้างละ2ดวงมาให้นะครับหน้าตาก็จะเป็นทรงแบบออกแนวเอเลี่ยนนะครับผมหน้าตาทรงเอเลี่ยนนะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับมีการ ปรับแต่งมาให้ใหม่ก็ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับผมก็ราคานะครับอยู่ที่ 67,800 บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถสอบถามผมได้เลยที่เบอร์ 066-126-1121 นะครับก็ตามเดิมนะครับเดี๋ยวถ้ารถคันจริงๆมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาจับ รีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับรถคันจริงๆนะครับว่าสภาพหน้าตาของจริงมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทีหลังนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ